สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอนกำลังมาที่เยาวราชนะคะตอนนี้ก็รอช่วงเวลาให้แบบโพเพลพบค่ำมากกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ถนนเยาวราช และวันนี้แอนมากับน้องอะตอมนะคะ ตอนนี้มาแวะที่ร้านแรกนะคะชื่อว่าราดหน้าเฮงยอดผัก มาแล้วจ้า นี่โอ้โหให้มาแบบล้นชามมาก อันนี้อะไรนะราดหน้าหมี่กรอบ ของข้าพเจ้าเป็นราดหน้าเกาเหลาใส่ไข่นะคะ อันนี้นะคะใส่ไข่ที่ว่านี้คือเป็นไข่เจียวนะคะ นี่ ได้แบบไข่เจียวมาแบบทั้งแผ่นเลยหมูเด้งนะคะ เป็นหมูนุ่มๆนะคะ แล้วก็เป็นผักคะน้านะคะ เหมาะสำหรับคนยังไม่อยากทานเส้นนะคะ เพราะว่าแอนต้องเก็บท้องไว้กินเยอะมากนะคะ ของน้องตอมนี่ก็แบบมีกรอบแบบล้นทะลักมาก ค่ะ ปริ้งตอนนี้เรามาแปลงโฉมกันที่แอมไชน่าทาวน์นะคะ โดยตอนนี้เนี่ยเป้าหมายแรกที่เราว่าเราอาจจะไปนะคะ ก็คือปลาหมึกย่างน้องกายแอนน้องก้าวนะคะ ตอนนี้คือเวลา 5:30 แต่ที่จริงร้านเปิดตอน 5:45 นะคะ แต่เราก็ต้องมาเอาบัตรคิวก่อน ตอนนี้เราได้คิวที่ 26 เราสั่งเป็นไข่1เนื้อ1นะคะ รวมราคา 120 บาท ไข่ แซ่บมาก ตอนนี้ก็ มากินร้านสวีทไทม์แล้วนะคะ ร้านแบบว่าของหวานบัวลอยเต้าทึงเชงทึงลอดช่องอะไรอย่างงี้มีเยอะมากเลยค่ะ สุดท้ายเราก็เลยได้มา2เมนูนะคะ นี่ค่ะตอมกินอันนี้ตอมรสชาติเป็นไงชิมสิบัวลอยไต้หวัน
บัวลอยไต้หวันนมสดนะคะ อืม
เป็นไงแป้งเป็นไงแป้งมีไส้มีอะไรไหมไม่มีแต่มันนุ่มๆเลย
อร่อยมากค่ะ ไม่มีค่ะแต่ว่านุ่มมากค่ะพี่แอนลองชิมสิ
อ่ะ
อืม
มีกลิ่นมันอ่ะ น่าจะเป็นมันม่วงมันส้ม นี่ค่ะ มีเกาลัดด้วย แล้วก็มีแปะก๊วย มีเม็ดบัว แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ มีเต้าฮวยนะคะ อยู่ข้างใน นี่เป็นพุทราจีน แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะรากบัวปะเดี๋ยวกินให้ดู ฮวยหอมมาก เกาลัด หวานน้อยกำลังดีค่ะ อันนี้เป็น ก๋วยจั๊บค่ะให้แบบเห็นว่ามีเส้นมีหมูสับนะคะแล้วก็มีพวกเครื่องในนะพวกเครื่องในต่างๆแต่แอนลืมบอกเขาว่าแอนไม่ทานเครื่องใน <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นเป็ดตุ๋น ฟักมะนาวดองเดี๋ยวแอนลองชิมรสชาติให้ดูนะชิมเป็นน้ำก๋วยจั๊บก่อน หอมนะคะหอมแบบว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อย สดชื่น รสชาติจัดจ้าน หอมพริกไทย อ่ะอันนี้นะน้องตอมเขาสั่งมานะคะน้ำมะพร้าวนะคะจากร้านข้างหลังนี่เอง ก็คือเป็นร้านเดียวกันแหละเท่าไหร่
ลูกใหญ่มาก50
ลูกเท่าไหร่
บาทค่ะ
เป็นไงหวานสดชื่นดีไหมคะ
อืม
เย็นไหมหรือว่าน้ำ
เย็นค่ะ
ปกติเย็นๆอุ้ยน่ากินมากเลย
เย็น เลยค่ะ
น้ำแบบเต็มเต็มมากใหญ่มากจ้า นี่เรามาสั่งนี่ค่ะ
<chuckles>
บัวลอยงาดำน้ำขิง
โอ
อู้ลูกใหญ่อยู่ค่ะนี่
้ น่าทานมาก
ประมาณช้อนหนึ่งคำหนึ่งพอดีเลย
นี่
อันนี้นะคะถ้วยละ30 บาทนะคะชิมน้ำขิงสิ เป็นไงเผ็ดไหมเผ็ดไหม
อืม
เข้มไหม
เข้มมากค่ะดีมากค่ะ
เป็นงาดำเข้มๆรสออกหวานไหมหวานไหม
หวานกำลังดีเลยค่ะ
นี่อันนี้เป็นรังนกเย็น ข้างล่างเป็นน้ำแข็ง มีน้ำแข็งอยู่นี่มาเดี๋ยวแอนจะชิมให้ดูนะคะ ชาติเป็นยังไง วุ้นวุ้น หวานน้อยๆกำลังดีค่ะเพื่อสุขภาพอันนี้นะคะถ้วยละ100 บาท จบไปแล้วนะจ๊ะกับทริปกินเยาวราช อิ่มไหมตอม
ท้องใหญ่เลยค่ะ
นางเริ่มแบบว่าไม่ไหวแล้วนะคะกับร่างกายอันนี้ก็ไม่ไหวแล้วมันกันจุกมากแน่นมากอิ่มมาก
5 ล้าน
5 ล้านของหวาน2ของคาว3นะจ๊ะแต่อยากกินเยอะกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวเก็บทองไว้อ้วนวันพรุ่งนี้ต่อเดี๋ยวพบ
ไหนดูพุงพี่แอนหน่อยสิโอ้
ไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ ตอนนี้ลูก4แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวจบทริปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปขึ้นรถเมล์ก่อน เดี๋ยวไม่มีรถกลับ บ๊ายบาย